ใช้ชีวิต แบบเรียบง่าย สวัสดีครับ เราเคยรู้ไหมครับว่า เรารักตัวเอง หรือไม่อย่างไร ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยบอกว่า รักตัวเอง นะครับ อย่างโน้นอย่างนี้ แต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นบางทีเราอาจจะใช้ชีวิต ที่ ทำให้ตัวเองนั้นลำบาก ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ชีวิตหรือว่าทำให้ตัวเราเองนั้นลำบาก แสดงว่าเรา กำลัง ทำบางอย่างที่ ผิดปกติไป เพราะโดยแท้แล้วชีวิตของคนเรานั้น มันน่าจะใช้แบบเรียบง่ายได้ นะครับ อันเนื่องจากว่าชีวิตของคนเรานั้น ต้องการเพียงอาหารในการ เลี้ยงร่างกายให้เจริญเติบโต นะครับ แต่บางที เรา อยากจะได้นู่น อยากจะได้นี่ อยากจะได้นั่น ทำให้เรา ใช้ร่างกายของเรานั้น ลำบากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เรา ทำงานหามรุ่งหามค่ำ เพื่ออะไร นะครับ ทำงานในเวลาปกติไม่พอบางครั้งควงกะ นะครับ บางครั้ง ทำโอนอกเวลางานอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าเรา ทำให้ร่างกายของเรานั้น ทำงานหนักกว่าปกติ นะครับ และแบบนี้ เรียกว่าเรารักตัวเองได้ไหม ครับลองไปคิดดู นะครับ ร่างกายของเรานะครับ ชีวิตของเราก็อยู่อาศัยอยู่ในร่างกายของเรานี่แหละ นะครับ ในระหว่างที่เรามีร่างกายนั้น เราควรจะใช้ร่างกายของเราให้เป็นปกติ ไม่ควรที่จะ ไป คาดคั้นให้ร่างกายของเรานั้น ทำงานหรือว่าทำอะไรหรือว่าใช้อะไรร่างกายของเราให้ทำมากจนเกินเหตุอันสมควร นะครับ เพราะร่างกายของเรา แค่มีอาหารกินก็อยู่ได้แล้ว นะครับ แล้วยังมีอะไรที่เรายังต้องการมากกว่านั้นอีกล่ะ เงินใช่ไหมนะครับ เหตุใหญ่ที่เราใช้ ชีวิตของเราให้มันยุ่งยาก นะครับ ให้มัน ทำงานหนักมากขึ้น ก็ด้วยเหตุเพราะว่าเราต้องการเงินนะครับ ร้อยทั้งร้อยเงินแน่นอนนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ผมนะครับ ผมก็ยังต้องการเงินนะครับ ผมไม่ได้ปฏิเสธเงินนะครับ เพราะเงินมันคือปัจจัย มันคือ สิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นอัตราแลกเปลี่ยนในการจับจ่ายใช้สอยนะครับ แม้ว่า ร่างกายของเรานั้นต้องการเพียงอาหารก็จริง แต่ในความเป็นจริงนะครับ เราจะกินแค่อาหารอย่างเดียวไม่ได้นะครับ บางครั้งเรา มีความจำเป็นต้องเดินทางสมมุตินะครับ เราก็ต้องใช้เงินซื้อ ตั๋วเดินทาง นะครับ บางครั้ง เรามีธุระที่จะต้องไปที่นู่นไปที่นี่ เราก็ต้องมีค่ารถค่ารานะครับ หรือบางทีเราจะทำบ้านจะสร้างบ้าน วัสดุอุปกรณ์ของเรา เราต้องซื้อ นะครับ เช่นหลังคาสังกะสี หรือว่า ปูนซีเมนต์หรือว่าอิฐบล็อกหรือ แม้แต่วงกบประตูหน้าต่างอะไรพวกนี้กระดานเสา นะครับ อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่ต้องใช้เงินซื้อทั้งนั้น นะครับ การที่เราจะได้เงินมาซื้อจับจ่ายใช้สอยพวกนี้ก็ด้วย ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการใช้ แรงงานนะครับ บางคนก็ทำการค้าการขาย บางคนก็ขายผลิตผลทางการเกษตร นะครับ หรือบางคนผสมผสานกันไปหลายๆทาง อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดนะครับ เราไม่ควรใช้ร่างกายของเราให้ทำงานหนักตลอดเวลา นะครับ อาจจะมีบ้างตามเหตุตามผลตามปัจจัยนะครับ ในบางครั้งชั่วครั้งชั่วคราว อันนั้น เป็นไปได้ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องใช้ร่างกายของเราให้ทำงานตลอด ทุกวัน ทุกปี ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากมายก่ายกองจนร่างกายของเรานั้น อ่อนล้าเกิน เหตุ เกิน เวลาเกินเขาเรียกว่า ถ้าเราใช้มากเกินไปมันก็จะชำรุดทรุดโทรม เร็วขึ้น นะครับ ถ้าเปรียบเสมือน รถนะครับถ้ารถมีอายุการใช้งาน5ปีสมมุตินะครับ แต่รถเนี่ยขับทุกวัน ทั้งวันทั้งคืนมันทุกของทั้งวันทั้งคืน ไม่มีวันพักวันผ่อนแบบนี้ จาก5ปีก็อาจจะเหลือแค่3ปีอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ในร่างกายของคนเราก็เหมือนกันนะครับร่างกายของคนเรานั้นไม่ใช่เครื่องจักร บางคนบอกว่า จะต้องทำ OT เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว มาเลี้ยงลูก จุนเจือครอบครัว ให้ กินพออิ่มนะครับถ้าหากว่าเราจำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นแสดงว่า เราเดินผิดทางหรือเปล่า นะครับเรามีทางอื่นเลือกไหม นะครับ เช่น ผมยกตัวอย่างถ้าอย่างผมเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัด ถ้าผมลำบากถึงขนาดนั้น ผมกลับไปอยู่บ้านได้ไหม ไปสร้างอาหาร เลี้ยงครอบครัวได้ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ที่อาจจะเป็นแบบนั้นก็คงจะเป็น พี่น้องที่อยู่ตาม ในเมืองนะครับที่ไม่มีทางเลือกเหมือนคนชนบทเหมือนคนบ้านนอกบ้านนาอย่างเราอย่างผมอย่างท่านนะครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราหลีกเลี่ยงได้ผมคิดว่า เราไม่ควรจะใช้ร่างกายของเรา มากเกินเหตุอันสมควร จากปกติที่ควรจะเป็น นะครับ ความผิดความถูกเป็นแบบไหนนะครับก็ต้องลองไตร่ตรองดูนะครับลองกลับไปคิดทบทวนดูนะครับ อันนี้ผมเพียงแต่จั่วหัวเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังว่าชีวิตของคนเรานั้นมีความสำคัญเราต้องรักชีวิตของเรานะครับ เอาละครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อย ผิดตกประการใดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ